ป๊าดจิโธ่ มันลักเป็นดอกแต่ยามใดล่ะนี่ ต้นผักขะเม็กนี่แหม อันเว้าก็ว่าเว้าเด้นี่ หมากมันนั่นกินก็แซ่บอยู่ได๋ มันก็จะ เอ้ย จักมันสิว่าเป็นรสชาติจั่งใดเด้ หมากผักขะเม็กนี่เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิแซ่บๆ มันคือสิเป็นยาอยู่ได๋ ชนิดใดชนิดหนึ่งนี่แหม
แม่
ป๊าดจิโธ่ มันเลยบักหลายหนึ่ง
จะมาเว้ากับอีหยัง อันต้นผักเม็กอยู่นี่
นาง กูนั่นเห็นมันเป็นหมากแล้ว นั่นน่ะ มันเป็นดอกแต่ยามใดจนเป็นหมากแหม
โอ้ย ข่อยละว่าแต่เจ้าเว้ากันกับกกเม็ก
อ่ะ บ่ กูก็เลยว่า อันมันเป็นหมากรุ่นต้นผักติ้ว
เป็นหยังบาดนี้
เอ้า เขาเจ้ายามนี่ตัวนางเขากินซุป ซุปดอกผักติ้วนั่นแหม
ซุปดอกผักติ้ว
มึงเคยกินบ่
ข่อยเห็นแต่อยู่โคกแล้วกกผักติ้วน่ะ
นั่นติล่ะ กูบ่ทันเคยกิน แต่กูได้ยินเขาว่า กูก็เลยมาสันนิษฐานเพิ่นนี่แหม
เออ ก็สิแม่นนั่นตั๊ว มันหนานี่ล่ะ
อ่ะ มันก็เป็นพร้อมกัน แต่ว่าเพิ่นนี่เป็นก้อนจังซี่นะ
มันไกลเด้แม่ กกผักติ้ว คันแม่นเฮาสิไปเก็บมันไกลเด้
โอ้ย อีอันนี้มันไกลปานใดก็เดียวนี่แหม
เออ ก็เก็บมา คันซั่นก็มาเอาเงินมาก่อน ข่อยสิไปเติมน้ำมัน
โอ้ย นางนั่นน่ะ เงินแม่เอาไว้ในถุงนั่นเด้อ
เออ เออ เดี๋ยวข่อยไปเติมน้ำมันก่อนเด้อ เจ้าจั่งค่อยไปนำกันบ่ หรือเจ้าสิให้ข่อยไปผู้เดียว
เอ้า อีนี่มึงสิไปเองมึงก็ไปติล่ะ กูบ่ได้ว่า หรือมึงสิให้กูไปนำ
ไปนำกันนั่นล่ะ
มึงฮู้อยู่บ่ล่ะต้นผักติ้วน่ะ
บ่ฮู้แล้ว เขาเห็นแต่เขาว่ามันอยู่ทางโคก
โอ้ย ไปไปไป คันมึงบ่ฮู้ กูย้านบ่ได้มากินดอก
เออ เออ มื้อนี้เนี่ย เอาไปเติมน้ำมันก่อน
คือคักในลูกกู
แม่ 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 แม่
โอ้ย อีหยังล่ะอีนี่ อีหยัง
โอ้ย โอ้ย รถเป็นหยังนี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มันเป็นจังใด
โอ้ย จังใดล่ะ เป็นจังใดเจ้าวะ โอ้ย แม่ น้ำมันหมด
ฮะ
น้ำมันหมด
โอ้ย
บ่ทันฮอดไถเลย
เอ้า เติมมึงหันนั่นบ่
เออ ข่อยบอกเจ้าแล้ว ข่อยบอกเจ้าหลายเทื่อว่าอย่าซื้อ อย่าซื้อรถรุ่นนี้ มันกินน้ำมัน มันกินน้ำมัน ผักติ้วก็บ่ทันฮอด กกผักติ้วก็บ่ทันเห็น มันกินน้ำมันคือหยังนี่ รถรุ่นนี้ จังใดจังฮู้จังไปซื้อ บัดตอนออกก็บ่ถามลูกถามเต้า บ่เคยเว้า บ่เคยถามว่ามันกินน้ำมันบ่ มันเป็นจังใดแน่เครื่องโน่นนี่นั่น ไปออกสองเฒ่า บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอีหยัง มันกินน้ำมัน ฮู้อยู่บ่
โอ้ย กูก็เมื่อยนำความเว้ามึงมาแต่ละหยดละหยดเลย กูปวดประสาทนำมึงแฮง รถทางไหนมันพากินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ กูก็อยากฮู้แท้
ฮะ
ว้าย
มันกินน้ำมันได้แม่
เอ้า มึงอยากมันกินก๋วยเตี๋ยวบ่ โอ้ย กูเบื่อลูกนี่แฮงเลย
รถกินก๋วยเตี๋ยว เออ แม่นความลาว แม่บ่ไปแล้วนะ
โอ้ย กูเบิดสมองมึงล่ะ
อู้ รถบัดใดกินก๋วยเตี๋ยว แม่นความลาว แม่นความลาวอยู่ บ่ได้ดอก ไปก่อน